อ้าวเกมค้าง What the fuck เอาละครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่กำลังดูคลิปนี้อยู่เลยนะครับผมยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่กับรายการ Suvit TV อีกครั้งหนึ่งเลย ตอนนี้คุณกำลังอยู่กับเกม
Cloud Meadow。
นั่นแหละฮะก็ part ที่แล้วนะครับผมก็สอนเรื่องของการระบบซื้อขายของมอนไปแล้วเนาะซึ่งตามที่ผมบอกนะครับผมว่า มอนเนี่ยมันจะขายยังไงก็ได้นะครับก็คือมี2แบบก็คือขายตามร้านค้าที่ผมบอกไปเมื่อตะกี้ นะครับแล้วก็ มาขายกับร้านค้า market ที่เป็นกิจกรรมเหมือนตลาดนัดนั่นแหละฮะ ก็ ผมลืมบอกไปอีกอย่างหนึ่งเผื่อแบบใครที่สงสัยเนาะเดี๋ยวสักครู่นะครับเผื่อว่าเอ้ยระบบค้าขายก็คือเอาขายยังไงก็คือมาที่ตรงนี้เนาะก็คือ การนำเอาพวก อุปกรณ์อะไรต่างๆเนี่ย มาขายก็คือพวก ทรัพยากรแล้วก็เราก็เอาพวก unit นะครับมา เขาเรียกว่าเดี๋ยวมาเอามาของมาช่วยขายฮะเพราะว่าตัวนี้นะครับ ก็อันนี้ผมตั้งค่าไว้แล้วเนี่ยก็คือตรงที่ เรามาขายนะครับ ก็คือน้องเราน้องเขาจะเอามาจากของตัวนี้แล้วก็มาขายตามสามแยก นะครับผมประมาณนี้เนาะตอนนี้ของที่ผมขายได้ก็มีประมาณนี้นะฮะ ได้เงินทีละ เล็กน้อยนะครับก็เผื่อแบบมีคนสงสัยเนาะ โอเคเดี๋ยวระหว่างนี้ผมจะเอา ของมาขายก่อนในส่วนเนี้ย part นี้ผมก็จะพาท่านผู้ชมนะครับ ไปเล่นกันเนาะพาไปเล่นพวก ภารกิจต่างๆภารกิจนี้ก็คือ การไป ระบบต่อสู้นั่นเองนะครับผมแต่ก่อนอื่นเลยไม่ได้ไปทำ quest อะไรพวกนี้นะเพราะว่าในส่วนนี้ ผมไม่สามารถบอกได้เนาะเพราะว่าเนี่ยพวก quest อะไรต่างๆเนี่ยซึ่ง นานนะครับนานผมบอกเลยว่าผมทำทีก็คือแบบปวดหัวไม่ใช่ว่าจะอยากเอามาเล่นนะ แต่บางคนเนี่ยเล่นไปแล้วบางทีมัน bug นะครับผมก่อนที่เราจะไปเล่นกันเนาะผมขอมาดูอันนี้ก่อนที่มันขึ้นอันเนี้ย เนี่ยมันขึ้นอันเนี้ย มันอัปเกรดยังไงวะ มันคืออะไรไม่รู้นะครับอันนี้แต่ผมอยากมีพื้นที่เพิ่มนะครับจริงๆผมอยากมีพื้นที่เพิ่มในส่วนเนี้ย แต่ต้องหาคอยซึ่งวิธีการหาคอยโอเคพอดีเลย เดี๋ยววันนี้เราน่าจะยังไม่ได้ไปไหนนะครับผมเพราะว่า ไป market พรุ่งนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวมาคุยกับเจหน่อยนะครับ โอ้ พี่ชากซัมมอนซิกมอน โอ้โห เถียงกันใช่เหตุย่อยแป๊บนึงนะผมหาร้านค้า ที่ซื้อขายอ้อ ถ้ามีคนถามว่าร้านค้าซื้อขายอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ตรงนี้เลยนะครับ โอเคขอซื้ออันนี้หน่อยนะครับพี่ช็อป กลับบ้านนะไปปลูกของกัน แล้วก็พรุ่งนี้เรามาดูกันว่า market โตแถวนี้มีอะไรเนาะโอเค ระหว่างนี้ผมจะทำการปลูกนะครับปลูก สวนไร่ก่อนเนาะโอเคปลูกใส่ก่อนนะมีอันนี้ก็ใส่นะครับใส่เราลองที่เข้ามากันนะครับใส่นะครับก็ปลูกนะ ก็มีปกติใหม่ผมไม่ได้มาเนี่ยว่าเจอ โอเค โอเค <coughs> โอเคตอนนี้ผมก็มาดูไข่เนาะว่าผมได้ไข่อะไรบ้างเนาะ ซึ่งโอเค เรามาเปิดไข่ฮะบางตัวผมจะไม่อันนั้นนะครับ บางตัวผมจะเซ็นเซอร์ไว้เนาะ โอเคผมจะ test การเอามอนนะครับไปสู้นะครับ โอ้ เฮ้ยอันนี้ เฮ้ยอันนี้ใหม่อันนี้ใหม่ เชื่อเพิ่งได้งูเขียวฮะ <laughs> โอเคระหว่างนี้ผมมีไข่อะไรเหลือบ้างวันนี้ ผมชอบเอาตัวเกมนี้มันเปิดจินตนาการมากนะครับที่อันนี้พูดตามตรงนะ <laughs> อันนี้ผมพูดตามตรงนะครับว่าเกมมันค่อนข้างที่จะเปิดโลกกว้างด้วยนะครับ <laughs> โอเคเรานอนดีกว่าเดี๋ยวเราจะไป นี้เลยเนาะ ตอนนี้พืชผลเราโตระดับหนึ่งแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วผมจะ เก็บ หน่อยนะครับแล้วก็ไข่มาด้วย เก็บไข่ ขอบคุณนะครับเก็บไข่นะครับ ขอไข่นะครับ ก็ขายของหน่อยนะ ก็จะมีคนสงสัยนะครับว่าของพวกนี้มันจะหมดเป็นไหมก็ ต้องพูดอย่างนี้ดีกว่าว่า มันหมดเป็นนะเพราะว่าในส่วนเนี้ยก็คือการที่เราขายของเนี่ย มันจะช่วยในการอันนี้ก็คือเราก็จะได้เงินตามอันนี้แหละก็คือระหว่างที่เราไม่อยู่ <laughs> เนี่ยมันก็จะกองเป็นกองเลยนะครับเดี๋ยวผมนอนนี่ผม save ก่อน โอ้ market อะไรวะเนี่ยเดี๋ยวขอ ลงขอดูหน่อย ก็ตามที่บอกนะเราต้องตามดูตามเช็คแต่ละวันเนาะ ว่ามันมีของอะไรบ้างที่น่าสนใจ ลงแกมีอันนี้ผมซื้อไว้ก่อน800แล้วกันเนาะ แล้วก็ชุดรีฟรอล โอเค น่าจะไม่มีอะไรแล้วใช่ไหม โอเคมีแค่พ่อค้ามาขายแค่ตรงนี้โอเคเดี๋ยวเราจะไปหาเงินนะครับเพื่อให้เอามา 6,000 เพื่อมาอัปเกรดซึ่งแน่นอนผมในคลิปเนี้ยตัดเยอะแน่นอนเพราะว่า บางทีมอนมันจะอันนี้นะครับผม ก็โอเค เดี๋ยววันนี้นะครับก็ผมก็จะพาเอาตัวที่ตัวหลักๆที่ผมใช้ประจำก่อนเนาะนั่นคือตัวนี้ ตัวนี้นะครับ คือส่วนใหญ่ผมจะไม่ค่อยใช้พวกเหล่า monster นะครับ ส่วนใหญ่ผมจะใช้พวกพี่คนนี้เลย นะครับเซตที่ผมใช้ประจำ เรามาดูก่อนนะแวนอันนี้แวน พี่แกมีของอะไรดีๆบ้างไหม อาวุธก็ผมจะเน้นสีรุ้งอย่างเดียวเลยนะครับผมโอเค ประมาณนี้ทีมของผมนะครับ ต้องระวังด้วยนะครับของแต่ละแพลตฟอร์มมันจะมีกับดักด้วยนะครับ โอเคในส่วนนี้ผมก็เล่นมาแล้วสักส่วนหนึ่งนะครับผมก็เก็บของมาแล้ว นี่อย่างนี้แหละ โอเคตรงนี้ไม่มีมอนนึกว่ามันจะรีฮะตรง default หนึ่งผมยังไม่รู้ว่ามันมีมอนอะไรบ้างนะต้องเดินสำรวจก่อน อันนี้ก็ของพวกนี้ก็เก็บไว้ด้วยเลยก็ได้นะเพราะว่ามันจะเอาไว้เป็นคาบของกินได้อีก เนาะอันนี้คืออะไรโว้เกรดแกรม โอเค มันก็จะมีทางซ่อนนะครับ ซึ่งเราก็ต้องระวัง โอเคของด้วย เอาให้หมดฮะเพราะว่ามันน่าจะรีฤดูกาลมั้งอันนี้ผมไม่แน่ใจแต่จริงๆมันเอา เก็บเงินเอาไปขายได้โอเคเราเจอมอนแล้ว มันน่าจะรีมั้งถ้ามีอัปเดตอะไรมาใหม่มันน่าจะมีการบั๊กด้วยนะครับ เนี่ย skill ของแต่ละตัวจะไม่เหมือนกันนะครับผมเพราะเนี่ย ก็ตัวนี้จะโจมตีเป็นแบบ หนึ่งตัวนะครับ skill ของนางเจของคนนี้ เจชื่อว่าอะไรเคอร์ แครมแครี่ แคมคุณแม่นะเจแคมแล้วกันผมจะเรียกว่าเจแคมนะครับ แล้วก็ skill นี้สามารถโจมตีได้3ตัวนะครับ ต่อ1 turn 2 cooldown นะครับ2 turn นะครับก็เอา skill แรกก่อนนะโอเคนางก็จะจุ๊บนะ นางก็จะส่งจุ๊บนะครับ โอเคตัวนี้นะครับคุณพี่เกรซนะครับพี่เกรซเราจะเป็นดาบหอกแหลมอะ ค่อนข้างจะดีอยู่นะ โอเค พี่ ส่วนพี่เคอร์ลิก หรือว่าแม่นางออกเนี่ยนะฮะจะตีรุนแรงกว่าเพราะว่ามีการตีได้3ครั้งต่อ1 turn เลยนะครับเนี่ยตีได้4ครั้งซึ่งในส่วนนี้ผม up skill นางมาแบบโคตรจะเยอะแล้ว นะครับผมส่วนตัวเราก็งั้นๆแหละฮะโจมได้แต่ละตัว skill ที่ผมใช้นะครับมันจะมี support เพิ่มเกราะให้เพื่อน นะครับผมประมาณนี้ โอเค โอเคมาลอง skill 2ให้นางนะครับ skill นางจะเป็นการแบบสะบัดนะครับ โอเคเราก็จะได้ไข่พวกอะไรพวกนี้ซึ่งผมยังไม่เห็นนะมันน่าจะมีการอัปเดตมาเรื่อยๆอยู่แล้ว ระหว่างนี้อัปเกรด how long โอเคจะมีคนสงสัยว่าเอ้ยพี่มึงเล่นมากี่เวอร์ชันแล้วเนี่ยฮะผมเล่นมาประมาณนี้เราเลือดอัพ200มันจะมีให้อัปเกรดนะครับ แต่ตอนนี้ก็คือต้องรอตรงนี้มีของผมก็จะฝึกของโอเค หาของด้วยนะเพราะว่าเผื่อมันเจอสิ่งแปลกๆแล้วก็พวกนี้ก็เอาให้หมดนะ มันจำเป็นไงกล่อง ที่จอบถามว่าเดี๋ยวเอาไปขายได้ไหมอันนี้ผมไม่แน่ใจเดี๋ยวผมต้องไปดูร้านค้าหน่อยนะครับ โอเคเราผุดมาตรงนี้สินะ โอเคแล้ว มันจะมี ที่ ซ่อนของนะครับ มันจะอยู่ข้างล่างนี้ ตรงนี้ไม่ได้ ตรงนี้หรือเปล่า มันไม่มีที่เลย ตรงนี้มีที่ซ่อนของนะครับผม โอเคเราใช้คีย์กุญแจ เราได้ของนะครับประมาณนี้ เดี๋ยวมีกล่องเกือบพลาดแล้วเกือบพลาด ได้คอย250 210แล้วก็ได้อันนี้ด้วยโอเคเราไปชั้น2ต่อนะครับผมก็เผื่อจะมีคนสงสัยเนาะว่าแบบเอ้ยตอนกลางคืนมันจะมีมอนไหมก็มีเหมือนกันนะครับแค่เราจะมองทางลำบากเฉยๆ โอ้กล่อง เพิ่งเห็น เชี่ย เฮ้ยอะไรเนี่ย ไอ้สองหนอนนี่คืออะไร What เอลชิชิชิมา I smell อ๋อ วันนี้น่าจะหาของมาเนี่ย เราตัวน้อยผมจะเรียกว่าตัวน้อยแล้วกันเนาะไอ้ตรงนี้ไม่เคยมาหรือเปล่า <coughs> เนี่ยนะฮะ คือถ้ากวาดสายตาไม่ดีก็จะเจอสิ่งที่ผมพลาดไป นะครับอ๋อตรงนี้เป็นที่เดิม อ๋อ คือมันอัปเดตใหม่มันก็ reset มอนใหม่เนาะ โอเค อันนี้ เรามาดู skill นาง ulti แล้วกันเนาะ ulti นางก็คือ เนี่ย <laughs> ulti นางจะทำให้ทุกตัวนะครับ ให้สลบเหมือดนะครับสลบเหมือดแล้วผมก็ ulti ของผมก็จะใช้ cooldown นะครับ โอเค แล้วก็ตัวนี้นะครับพี่เกรซของเรา โอเคเพิ่มเกราะให้แล้วก็รีเลือดให้ด้วยนะครับ skill 2ของนางนะครับ จะเป็นการ ยกค้อนนะครับไม่ยกก้อนหินยกไม้มาสับ ใส่พื้นนะครับค่อนข้างที่ได้เงินอยู่ ก็ช่วงนี้มันก็น่าจะแจกเงินมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับเพราะว่าเงินได้โคตรน้อยเลย <laughs> ในการอัปเกรดนะครับ ก็โอเค ได้เงินมาทุนอันนี้ละ ทุนคืนละเดี๋ยวผมจะสำรวจนะครับ part นี้ก็น่าจะไม่มีอะไรมากเพราะว่าในส่วนนี้ผมจะพาให้ไปดูแต่ตัวละครเลยเนาะ ประมาณนี้แล้วก็ค่อยเข้าสู่กระบวนการของ monster นะครับพวกแต่ตีละตัวอะไรพวกนี้แต่ผมต้องบอกก่อนว่า ในส่วนนี้ผมต้องเอาตัวที่กั้นมาด้วยพี่กั้นก็คือมาขั้นด้วยเผื่อแบบเจอ damage หนักๆนะครับ โอเคตรงนี้ผมเคยผ่านมาแล้วนะครับก็คือเดิน เดินไปเดินมาก็คือยังไม่เจอของเลยนะครับ อ๋อ ตัวนี้ก็กดเอาไม่ได้เนาะ เนี่ยถ้าผมเดินผ่านซ้ำๆเนี่ยมันจะอันนี้นะครับ อันนี้ฮะ มีตัวอะไรอยู่ไม่รู้ โอเค มา ตอนนี้มีแค่3ตัว เดี๋ยวผมจัดการตัวที่ก่อนเลยแล้วกัน โอเค skill ของพี่คนนี้ก็โจมตีกระจายนะครับ โอ้มีตัวผุดออกมาแล้ว อ่ะเจ๊ ตี โอเคผมก็จะ เอา skill ให้นางนะนางไม่มี skill ดูดเลือดนะครับ เจ๊แกไม่มี skill ดูดเลือด ส่วน ulti อันเนี้ยผมว่า ulti ของพี่เกตเนี่ยก็คือเป็นการที่ชะลอ ulti ฮะ เขาเรียกว่าอะไร ulti ค่อนข้างที่จะแรงแต่มันต้องรอ นะครับลืมไปเลยว่ามันมีทาง อันนี้อยู่จุดหนึ่ง แต่ผมสงสัยตรงเนี้ย เฮ้ยอันนี้คืออะไร อ๋ออันนี้เปิดไปแล้ว อันไหนที่เปิดไปแล้วผมจำไม่ได้นะว่าผมเปิดไว้ตอนไหนฮะ อันนี้เกมนี้ผมเอาไว้เล่นฆ่าเวลาเฉยๆนะแบบ เบื่อๆพวกเกมฟาร์มอะไรพวกเนี้ยมาไม่ใช่เบื่อๆแบบเกมอะไรต่างๆมาอยากมาเล่นเกมฟาร์มอะไรประมาณเนี้ยเออ เกมมอนนี้ นี่ฮะ มันอัปเดตอะไรมาใหม่ก็คือพวก monster ตัวนี้ Alpha Wolf นะครับแล้วก็ไอ้ Pink Wolf Pink Wolf ก็คือพวกนี้แหละ ทำไมมันโยกซะแบบนั้นเนาะ ทำไมพี่โยกแบบ ชาวล็อกมาเนี่ย เก็บผมจะ buff ก่อให้ทุกคนนะแล้วก็เอาพี่แก ulti warp ใส่ แล้วก็ ให้เจ๊แก ดูดเลือด โอ้โหเลือดไหล อันนี้ต้องยื้อนะครับ อันนี้ต้องยื้อนะครับ เพราะว่าไอ้ส่วนเนี้ยของเกรดเนี่ยมันจะทำอะไรไม่ได้นอกจากจะถึง4 turn ถ้าผมจำไม่ผิดนะ อันนี้เจต้องกินเลือดนะ skip turn ก็ไม่ได้งั้นผมตีเลยแล้วกันเนาะ เดี๋ยวผมจะ skip เลยเนาะ skip นี่ฮะ พี่แกก็จะผุดออกมาอย่างนี้ skill ของพี่แกจะเป็นประมาณนี้แหละฮะ โอเคเราได้เงินมากี่บาทเอ่ย ได้มา200ทีละ200ฮะกว่าจะถึง6,000นี่ก็อีกนาน <coughs> โอ้ กัดเลยพี่ มันก็เจอสะบัดผม จากนั้นก็ ตัวนี้ก่อนเลย จัดการตัวที่เลือดน้อยก่อนก็ได้นะครับเพราะว่ามันจะเป็นสิ่งที่ต้องจำเป็นมากว่าตัวไหนเลือดน้อยก่อน โอ้มีการเรียกเพื่อนได้ด้วย มา โอเคแตก2ส่วนผมก็กิน โอเค เรียบร้อย ประมาณนี้ของตัวละครตัวนี้นะครับ โอเค ยิ่งถ้ามอนอะไรพวกนี้มันจะเกิดนะครับ Search Point พอมีอัปเกรดแล้วนี่ไงเลเวลปุ๊บผมส่วนใหญ่ผมจะอัพเป็นเลือดนะครับเลือดแล้วก็ ให้มันใกล้เคียงกันส่วนการโจมตีของนาง ผมก็จะอัพแบบ ทีละ step ไปนะครับประมาณนี้ search point แค่นี้เรียบร้อยนะครับเกมประมาณนี้นะ ราคาทุกอย่างนะแล้วก็พี่แกเน้นเลยยัง1%มันช่วยได้พี่แกคนนี้ ตัวเราก็สามารถอัปเกรดได้นะครับประมาณนี้เลยส่วนใหญ่ผมจะอัพให้มันใกล้เคียงกันหน่อยเพราะเวลาบวกนี่คือยากนะเราบวกไป5% เรียบร้อยนะครับไม่ร้อย โอเคมาต้องถึงเวลาที่เราเดินกลับแล้วสองทุ่มนะครับโอเคตรงนี้กองโอเค โอเคจะวิ่งแฮมสเตอร์วัดเน็กซี่เลย เดี๋ยวเราจะเป็นตัวละครนะครับเดี๋ยวตัวอื่นมาให้เห็น skill แต่ละตัวเนาะแต่ในส่วนนี้ผมปรับ speed นะครับปรับ speed ให้เป็นคูณ3เพราะว่าแต่ละท่ามันจะค่อนข้างจะไปช้านิดนึงเนาะโอเคเดี๋ยวผมเอาไม่นาน2ตัวมานะโอเคก็ tower defense
โอเค เดี๋ยวผมไปที่ อัปเกรดก่อนนะครับผม โอเคเราทหารเขาก็ มายืนทำหน้าที่เหมือนเดิม อันนี้ซื้อได้หรือยังอะผมสงสัยมากเลย ซื้อได้แล้วใช่ไหมพี่ 6,000 6,000นี่คืออะไรอะ build space มันต้องทำยังไงเอ่ยวะ build space ไม่ได้ มันน่าจะมีอัปเกรดนะครับมันน่าจะมีอัปเกรดแหละแต่ผมไม่รู้นะครับ สงสัยมันน่าจะ ต้องเล่นเนื้อเรื่อง ว่ามันจะได้ถึงจะได้มานะที่ผมคิดนะครับ ถ้าใครมีความรู้บอกผมด้วยโอเคตัวต่อไปนะครับผมก็จะเป็นการนำพี่
สองคนนี้มานะครับ คู่หู นะครับ แล้วก็ ตัวพี่แอตลาสมาด้วยเนาะเผื่อแบบ จะแตกพ่ายก่อน โอเค skill เดี๋ยวผมขอเวลาอัพ skill สักครู่นะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับ โอเคจริงๆด้วยฮะ มัน bug <laughs> ไม่ใช่ดิมันเรียกว่ามัน เขาเรียกว่าอะไรวะมันอัปเดตใหม่แล้วผมไม่เจอมอน ว่ามันจะมีการเคลียร์ โอเค จัดการตัวเล็กก่อนเลย โอเคพี่ skill ของพี่คนนี้นะครับจะทำให้มอนโกรธเนี่ย บอกความโกรธก็คือความยั่วยุนะฮะ ส่วนตัวนี้ของพี่แกคนนี้คือจะสุ่มนะครับ เนี่ย <laughs> skill นางนี่คือแบบ ต้องกดนะครับ คือถ้าสมมติว่าตัวละครเรากำลังโดนโจมตีเราสามารถเอาพี่แกคนนี้กด shift เพื่อป้องกันได้นะครับ โอ้ miss โอ้โห miss โอเคตัวนี้ต่อย โอ้ต่อยแสลงเลยพี่ ประมาณนี้ฮะของแต่ละตัวนะครับ โอเค นี่ของโอเค น่าจะต้องเล่นตามเนื้อเรื่องมั้งเนี่ยที่ผมสังเกตนะ มันมีของ drop เต็มเลยอะ ว่าที่ผมเล่นมาถึงนี้ผมยังหา key กุญแจไม่เจอเลยฮะ <laughs> โอเคมาดู skill 2ของพี่แกแต่ละตัวดิ จัดการในพวกสุนัขก่อน นี่ไงมันกดพอถ้าสมมติว่าโดนตี อันนี้คือ ชัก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  อันนี้นางอะไรวะเนี่ย ผมว่าจัดการ ฮิต นางทำอะไรวะ What the fuck เพิ่มบล็อกก่อนให้ก่อน โอ้โหแตก โจมตีตัวเนี้ย อวบก่อน โอ้ติดสตัน โอ้ลืมกดชิป อันนี้อันติของนางนี่คืออะไรวะ บัฟเพื่อน อ๋อบัฟให้ บัฟแต่น้อยนะ อันนี้อันติของพี่แก protect โอเค protect โอเครับ protect ให้ฮะ โอเคถือว่าดีอยู่ฮะ เรียกทำไมอะพี่ รีบทำไม เฮ้ยแกไม่ตายเหรอวะ What the fuck <laughs> อ๋อแกเป็นอันนี้โอเคโอเค get ละ get ละ โอเค skill ของแต่ละตัวมันจะประมาณนี้แหละฮะโอเค เดี๋ยวไว้ part หน้าแล้วกันเนาะว่ามันจะเป็นยังไงอีกที่เหลือนะครับก็จะเข้าสู่ของ monster แล้ว นะครับผมเดี๋ยวระหว่างนี้ผมหาของก่อน เผื่อได้ของดีนะครับ อันนี้คือ เลงก็ ไปต่อยหน้ามันนะพี่ ว่าตัวนั้นมันเป็นไรวะเนี่ยติดสตันมึนเหรอ ทรีเกียต้องการเลือด กดชิปไม่ทัน มันชอบมาตอนทีเผลอเนี่ยนะ ใช้ ulti เลยเหรอ โอเคง่าย <laughs> ง่ายด้วยแล้วก็ไม่ต้องเสียเวลาอู้ได้ของด้วยโอเค มันจะเป็นประมาณนี้แหละฮะ มอนของแต่ละตัวนะครับ ไม่ใช่ท่าของแต่ละของแต่ ตัวละครนะครับ โอเค ก็โอเคครับผมก็มีเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันเนาะ part นี้เนาะแล้วจะมี part 2มาอีกนะครับผมก็ ในส่วนนี้ผมต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าเกมมันยังเป็น Early Access อยู่เนาะก็เกมมันยัง เขาเรียกว่าก็ยังมีอัปเดตเรื่อยๆนะครับผมก็จะทยอยเล่นละกันเนาะเพราะว่าในส่วนเนี้ยที่ผมกลับมาเล่นเนี่ยบางทีเกม crash ก็มีนะครับผมก็โอเคไม่เป็นไรนะครับเพราะ save ยังอยู่ก็ดีอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเกมเวอร์ชั่นเต็มมา ผมก็ต้องมานั่งเล่นใหม่นะครับซึ่งแน่นอนนะผมก็จะมาทำคลิปเหมือนเดิมนะครับผมแต่จะเป็นอีกเวอร์ชันที่เป็นเวอร์ชันหนึ่งเลยนะครับโอเค เดี๋ยว part นี้นะครับก็ไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมเจอกันจ้า